เฮ้ยแมงกะพรุนแบบนี้
ตกใจเลยพ่อ
ก็จริงๆอะ ระวังหอยมันบาดหอยเข้ามันบาดตัว
โอ้ยระวังนะเนี่ย
หอยมันตัวเล็กมันจะบาดขาตัวใหญ่
แน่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 
ทำใจดง อาดูอ่ะอาดูอ่ะ
อ่ะนู่นวิ่งไปเลย วิ่งไปเลย
ระวัง ระวังเหยียบหอยไม่ล้ม แม่นั่งด้วยแม่นั่งด้วย
โอเคครับโอเค
เฮ้ยแมงกะพรุนแบบนี้
ตกใจเลยพ่อ
ก็จริงๆอะแมงกะพรุนนี่แบบกินลูกปลาหมึกข้างในตัวมันเห็นปะ
ไหน ไหนอะ
นั่นไงส้มไง เนี่ยเนี่ยปลาหมึกเส้นๆเล็กๆเนี่ย
ปลาหมึกอะไรเป็นตัวอย่างเงี้ย
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนเหม็นด้วย
อืม
โอ้ยอันนี้ปลาดาวปะเนี่ย เดี๋ยวระวังนะ
มันกิน
มอง
แมงกะพรุนลูก jellyfish
มอง
jellyfish
มอง